สามสี่ เตะหมูเข้าปากหมาคุณคงรู้ว่ามันจะเหลืออะไร ก็หมูทำอะไรก็อร่อยถ้าได้กินบ่อยๆมันคงจะถูกใจหมา พวกหมาอ้าปากรอรับงับกินโครงการรัฐบาลไทย คนทำอะไรแม่งก็ไม่เคยเฮงพวกผมก็เซ็งก็มีแต่เจ๊งลูกเดียวมึงทำงานภาษากันกันเนี่ย เตะหมูเข้าปากหมาคุณคงรู้ว่ามันจะเหลืออะไร ก็หมูทำอะไรก็อร่อยถ้าได้กินบ่อยๆมันคงจะถูกใจหมา เรื่องหมูรู้อยู่แก่ใจเรื่องโครงการใหญ่ๆที่เข้าไปในสภา พวกหมาก็น่าสลอนนั่งนอนกะเกะเดี๋ยวเพื่อนก็เตะเข้าปากล็อกสเปะเอ้ยไม่ใช่ล็อกสเปก เรื่องหมูที่อยู่ในจานประมูลโครงการสัมปทานไทย ประมูลหรือเรียกประเคนไม่กลัวเวรกรรมแค่ทำให้ผมร่ำรวยก็มึงล็อกเซนสเปะขนาดนั้นน่ะโคตรบังเอิญเลย เตะหมูเข้าปากหมามันคงลองว่าขอบใจขอบใจ เพราะหมูจะอยู่ในปากใคร ไม่โกงไม่กินมันก็จะโดนนินทา อ่าบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อนะลูกสามเมียสี่ ผมกินเล็กๆน้อยๆพวกคุณยังมาว่าผมอีกอย่างเนี่ยที่ไอ้รัฐบาลโกนก่อนนะมันกินกันเป็นแสนแสนล้านน่ะผมกินแค่หมื่นกว่าล้านเอง เตะหมูเข้าปากหมาคุณคงรู้ว่ามันจะเหลืออะไร ก็หมูทำอะไรก็อร่อยถ้าได้กินบ่อยๆมันคงจะถูกใจมา อย่าครับอย่าไปเตะหมูเข้าปากหมาดีนะครับขอร้องครับ